กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้จะมาว่าด้วยเรื่องโปรเจกต์ใหม่ของทางพระเอกซัน แหม บาดนี้พี่น้อง เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ทางชาวเน็ตได้ทราบกันว่าทางพระเอกซันเพิ่นสิมีโปรเจกต์ใหม่เพิ่มมาอีกนั่นล่ะพี่น้อง แล้วในส่วนของทางคอมเมนต์ชาวเน็ตเข้ามาวิจารณ์ถึงเรื่องนี้ทันทีเนาะพี่น้องเนาะ บอกว่าพ่อหนุ่มโปรเจกต์พันล้าน แต่ยังไม่สำเร็จสักอย่าง บัดทีนี้โครงการใดอีกเนาะ อันแรกยังบ่เห็นรูปเห็นร่าง แต่จะทำโปรเจกต์เพิ่มใหม่ มันจะไปรอดสักอันไหม ป๊าดพี่น้อง ในส่วนของทางคอมเมนต์ FC บางท่านก็ว่าโปรเจกต์หนุ่มน้อยร้อยล้างผลาญ บางท่านก็บอกว่าโปรเจกต์เป็นร้อยเงินบ่ออกจักบาท สูบหลายๆ บักหล่าเอาให้มันเบิด ไม่ได้เพียงแค่ตำหนิแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้พี่น้อง ยังมีการเปรียบเทียบกันเกิดขึ้นอีกพี่น้อง บอกว่าเฮ็ดหยังกะบ่เป็นคือผัวเก่า มีแต่เกาะกับอวยกันไปวันๆ จ้า FC ท่านนี้ว่า บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ทำอะไรก็ทำไปเถอะ เมียให้ทำ เงินเขาหนา อย่าไปยุ่งกับเขาเลย บางท่านก็บอกว่าทุนหนาอยู่แล้ว จัดเต็มที่ไปเลย หนุ่มน้อยร้อยโปรเจกต์ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ทำให้มันเสร็จเสร็จไปสักเรื่องหนึ่งให้มันเป็นจริงก่อน อย่าเพิ่งเริ่มต้นใหม่เลย เอาอันแรกให้มันดีกว่านี้ได้ไหม แหมพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ไม่ได้สักครึ่งหนึ่งของผู้ใหญ่บ้านน้องบิ๊กเลย อันนี้เพิ่นก็บอกว่าเป็นคนขยัน มีความคิดของเจ้าของ บ่ต้องไปเกาะไผ อายุ 25 อายุน้อยร้อยล้าน ไม่ต้องไปเกาะกระโปรงผู้หญิง ป๊าดพี่น้อง FC ท่านนี้บอกไว้แบบนี้ บางท่านก็บอกว่า รายการที่เป็นพิธีกรสัมภาษณ์ เห็นอยู่สองคลิป แล้วไปไหนล่ะ เจ๊งหรือว่ายังไงจ๊ะ แหม บาดนี้พี่น้อง FC ใส่ใจเรื่องนี้ขึ้นมาทันที บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ดูจากดาวอังคารยังรู้ว่าขี้โม้ ไม่แปลกใจที่เพื่อนว่าหยุดพูดมากและขี้โม้สักที บางคอมเมนต์ก็ว่า สร้างไปโลด โปรเจกต์ร้อยล้านพันล้าน เงินเมีย เมียรวยเฮ็ดจั่งใดก็ได้ตั๊ว นั่นล่ะพี่น้อง บางท่านก็ว่า แต่ละโปรเจกต์ได้ทุนคืนไปน้อ อีเฒ่าเบิดไปเท่าใดแล้วน้อ นั่นล่ะพี่น้อง FC ก็เป็นห่วงในส่วนของเรื่องทุนตรงนี้ว่าหมดไปเท่าไหร่แล้ว บางคอมเมนต์ก็ว่า เขามีรายได้ทุกวัน เขาจะไปสูบอะไรใคร มีแต่เขาจะรวย แบบไม่อวย รวยไม่รวยผัวเก่าเขาก็เป็นคนอื่นไปแล้ว เข้าใจบ้างนะ แซะกันอยู่ได้ ป๊าด พี่น้อง FC เพิ่นก็เข้ามาฟาดเดือดคือกัน บางท่านก็บอกว่า ชอบว่าให้เขาเนาะ เขาก็มีดีของเขาก็แล้วกัน ขี้อิจฉา ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง ทางคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เข้ามาถกแล้วก็ฟาดกันเดือดเลยพี่น้อง บอกว่า ใครจะไปอิจฉาล่ะ ทำอะไร สำเร็จบ้างหรือยัง บ่มีผู้ใดอิจฉาดอกว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่า ตั้งวงสองวง มีคนจ้างไปเล่นมั่งหรือยัง แล้วโปรเจกต์ใหม่โผล่มาอีกแล้ว น่าเป็นห่วงจังเลย แหมพี่น้องในส่วนของคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ แต่ละคนแต่ละคอมเมนต์พูดถึงเรื่องดังกล่าว ดราม่าเกิดขึ้นจนได้พี่น้อง ในส่วนของเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า